ไม่มีพระปะวะหน้าวาร์ปรอช่วยไปดิ
มีพี่
วิ่งออกมาเลย
แล้วผมเดินไปด้วย
อยู่ล้นหลามมากเลย
เอายัง
อยู่ที่ใครอ่ะ
ขยับออกมามุมบ้านหน่อยดิ ไหวป่ะ
ขยับครับ
ขยับมามุม
มีก็ต้องมีอ่ะ
เนี่ยพระสองตัวอยู่กลางถนนพี่เล็กไปไหนพี่เล็กกลับมา
นี่พระใครใช้ชุบต่ำมากเลยเนี่ยชุบขึ้นมาเลือดแบบว่าแทบไม่เหลือเลย
ไม่รู้
เนี่ยมุ้งมิ้งมาก
รันคุณรันไปไหนวะเนี่ยนู่นอ่ะอาร์มชุบคุณรัน
ตรงกลางเนี่ยกำลังจะวิ่ง
ขยับไปนู้นแล้วพี่ผมตามพี่ ตามไม่ได้พี่
สเกลไปพี่สเกลไปสเกลไปสเกลไป
เดินไม่ออกเดินไม่ออก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนแช่โอ้โห
ปวดฉี่อะไรตัดไปยืนใต้ต้นไม้นู่นน่ะ
กูจะเข้าวาร์ปแล้วอย่าดึง
เดินไม่ได้พี่มันโดน skill วง
หาเจ้าแก๊งก่อนหาเจ้าแก๊ง
ผมตามพี่เด้ามาแล้วพี่
หาเจ้าแก๊งก่อนหาเจ้าแก๊งหาเจ้าแก๊ง
พี่เด้าอยู่ด้วยพี่
ยืนตรงเนี้ยยืนตรงนี้ก่อน
โอเคพี่ผมซอยฟรีได้ดูผมยิงได้ดิ
เฮ้ยไปยัง
กำลังจะถึงวาร์ปแล้วไปหน้าวาร์ป
พี่ขยับ
ไปหน้าวาร์ปเลย
ไปคิวเราขยับ
ค่อยๆขยับนะ
ไอ้ที่บ้านกระท่อมเนี่ยไปได้แล้ว
พี่เด้าเชิญติดตามเราไปเดี๋ยวพี่
เฮ้ยขยับมาตรงต้นไม้เนี่ยต้นเขียวเนี่ยขยับมาขยับมา ขยับตามพี่มาพี่พยายามเดิน skill ให้อยู่
พระในตี้แซนนำไปเลยนะ
ขยับมา เดินไอ้ฟิล์มเดิน
เดินเดิน
ไอ้ตี้
8%แล้วพี่เดินเลยเดินเดินเดิน
เนี่ยตี้เงาะ
นี่ตายด้วยพี่ขยับแล้วนะตรงนั้นน่ะหน้าบ้านน่ะไม่อยู่ตายนะ
ต่อเลยเงาะขยับต่อเลยอย่ารวมกันกระจุกนี้ไม่ดีว่ะ
ค่อยๆขยับมา
ไปครับขยับค่อยไป
เนี่ยเดี๋ยวพี่ยืนกลางถนนเอาไว้ให้
ใครหยุดได้ปะ
34 33
เข้ามาเข้ามาค่อยๆขยับ
เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนอะไรแตกวะ
โอ้ยตาย
ชุบพี่ชุบโอ้โห
โอ้ยเชี่ยแตก
โคตรแรงอ่ะ
แรงมาก
เดี๋ยวกูไปเกิดดีกว่า
เดี๋ยวโดนเตะอันต้องเกิดเลย
อยู่กับมีดดีกว่า
น่าจะเป็นบี
โดนพ่อค้าไงโดนโอฟ้าโดนโอฟ้าเข้ามาเนี่ยยิงกันอยู่เนี่ย
ฟ้าทั้งบีไป
นี่ไง
หินเหลือ25 เปอร์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถอยเถอะถอยเถอะไปทางอื่นปะไม่งั้นแม่งมาเก็บคิวแน่
ข้างไปข้างๆไปข้างๆอย่าเข้าตรงกลาง
มี
ไอ้พึ่ง
ไอ้ประตูเข้าอย่าเข้ากลางกลางโหดมากกลางโหดมากเลยเข้าไปแล้ว
เจอ888
โอปาเร็วอ่ะโอปาเร็ววิ่งสวนมาเมื่อกี้
ไม่ลงอ่ะยิงวิสาไม่ลงอ่ะไอ้ชุดพึ่งเนี่ย
หินจะแตกแล้ว
หินจะแตกแล้วไม่ทันแล้ว
หินจะแตกแล้ว
เฮ้ยเข้าเข้าเข้า
ไปมันไปมันมันดินี่นี่ไอ้สัตว์มานี่มานี่
เข้าไปร้าน
โอ้โหเฮียวิ่งมาเลือด
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอ้จบแล้ว
โอ้โหแตก
เอากดออกกดออก
คือมันอยู่ได้เพราะว่ามันมีดูดเลือดมันเลยยังยืนอยู่ได้เพราะว่ามันยิงตลอด
ออกนะเตรียมเข้าเตรียมเข้า
เฮ้ยกดออกเลย
King Power ได้
กดออกมาเลยยังไงก็ดีออกจากบ้านออกมาเลยออกมารอเลย
ออกมาฮิวกันข้างนอกเนี่ยกูอยู่แนว3นะ
เนี่ยทุกคนที่เป็นหัวตี้อ่ะให้กดติดตามไว้ดิแล้วมารวมมึงจะได้บังคับแค่หัวตี้คนเดียว
แล้วถ้าเกิดหัวตี้ตายอ่ะ
ที่เหลือก็พิการไง
เออมึงต้องเดินเองมึงค่อยๆขยับมันเห็นอยู่นี่ มันบังคับเห็นยังไงมึงก็ปิดคนไม่ได้คนที่อยู่ในตี้อ่ะ
วิ่งยาวเลยเด้อวิ่งยาวเข้าห้องหินเลยเด้อ
เข้าเข้าเข้าไอ้เหี้ยคิวแม่งอย่างไวอ่ะ
พันกว่า
ใช่ไวสลี1,100 คิวอ่ะ
1,500
ไอ้เหี้ย 1,500
วิ่งเข้าออกเลยแทงคิวไอ้สัตว์
1,500ตีบอลเนี่ยไปเหี้ยไปไอ้ไว้อยู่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 
ไว้ดิไว้ดิขึ้นไปไวมากกับ1,700แล้ว
เฮ้ยแมงวันขึ้นว่ากำลังจะ refresh นะแต่ยังไม่ประกาศ
พี่อย่าไปตบยุงอ่ะพี่
ไวทีเวลาธรรมดาเสียไม่ล่าอยู่เวน
ไปเข้าได้แล้ว
บ้านอื่นที่บ้านอื่นมันยึดกันหมดแล้วเหลือแต่บ้านพยาบ้านเดียวเหนื่อยหน่อย
มันอย่างนี้แหละ
ทำอยู่ประตูอ่ะแต่ไม่มีทีมเราเลย
รถยังช้า
มันไม่มันตรงไหนว่าตรงที่แบบว่ากิวใหญ่ก็เอาแต่ห่วงกันบ้านตัวเองจริงๆอ่ะใหญ่กับใหญ่ตีกันในสัตว์
อย่างนี้นี่แม่งต้องโถมมาแน่เลยบีอ่ะเพราะบีไม่มีบ้าน
บีไม่มีบ้านไปแล้วเหรอ
ใช่
ตี้เราไปไหนหมดอ่ะตอนนี้ไม่เห็นคนในตี้เราเลย
ก็เข้าไม่ได้ไงไม่เห็นจะยากเลย
เอามาแล้วมาแล้ว
รอคิวไปยาว
ๆไม่ต้องรอใครรอไปเถอะกูไม่รอ
มาหาหน่อย
เข้าออกเข้าออกเดินเลยเข้าออกเดี๋ยวมันจะเข้าไปได้
คุณรันคุณรันล้อมด้วยคุณรันเราไปไหนดีโอ้ยแตกอย่างนี้แตกอย่างนี้แตก
ตายแล้ว
ชุบชุบโอ้ยชุบไม่ทึ่น
ต้องเข้ามุมยืนรอเพื่อนๆมาก่อนดีกว่า
เอ้ยเรามีเพื่อนมาทางขวาอีกคนหนึ่งตรงนั้นมันมีคนนะในรูนั้นอ่ะที่มีคนอยู่
เข้าออกเรื่อยๆได้นะมี1,700 คิวเมื่อกี้ยังเข้ามาได้เลย
ก็ใช่ไงก็ถึงบอกไง
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
ไอ้พวกนิสัยไม่ดีชอบแซงคิว
เกือบ
เข้าไม่ได้
ใครรู้ว่าเป็นใคร
พี่ก็เดินไปเดินมา
โอ้โห
ใครเขตบนเด้งขยันเข้าจังลิซ่าพี่สู้เขาพี่
โอ้เนี่ยจบแล้วจบแล้ว
สู้เขาสู้เขาพี่เต้า
มันจัดกิววอมันจริงๆไอ้สัตว์มันจะไม่อยากเล่นเลยเฮีย
เชื้อแตก มันมีตัวอะไรมาร้อยกว่าวะ VIP
มึงทำได้ดีมากไอ้สัตว์
เกมเปิดมาขนาดนี้มึงยัง แก้ปัญหาไม่ได้คือแบบ
แขน มันไม่ได้มันเอาวิ่งออกมาแล้วไม่มีเลือด
ใช่เกมนี้มันมีดีแต่ระบบเติมเงินครับ เติมไว
อืม
ครับสวัสดี
เติมไวกับขายตัวละครไวครับผม
เติมถูกเติมไวปลอดภัย100%
เสียตังค์100%
หินลงไวอยู่นะ มีคนเข้าไปซัดหินอยู่
ใช่ น่าจะบีมาพี่
ผมเข้าไม่ได้เลย
เฮ้ยเข้าได้แล้ว
โอ้คุณทำสูตรพี่เดาบ้างพี่เดาขี่โปดิ้งกระดึบกระดึบไปกระดึบมา พี่เดาเข้าประตูไหน ประตูแรกประตู
จบแล้ว
B ใช่ไหม
กดแม่งสลับไปเรื่อยไอ้เหี้ยเดี๋ยว A เดี๋ยว B เดี๋ยว A เดี๋ยว B อะ
เข้าไปก็ไม่รอดอ่ะ ไปถึง warp มันยังไม่ขึ้นชั้นสองก็ตายตรง warp นั่นแหละ
เฮ้ยผมมาแล้ว
เออเข้าได้แล้วแต่อยู่บีฮะ
อ้าว
เว้ย
เฮ้ยอยู่เอกันหนึ่งหนึ่งไปได้รออะไร
ไปดิ
แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งหินเหลือ20 เปอร์อะ
โอ้
เฮ้ยไปไปออกไหน ขวา
ออกขวา ไปแล้ว
ขวาอะไรมึงไปทางนั้นน่ะทางนั้นมันข้างหน้าขวาต้องทางนี้
ไปแล้ววิ่งหายว่าแล้ว
โอ้ที่ออกขวา หินจะแตกแล้วหินวะวิ่งหิน
ไอ้ตัดกูเจอ
ก็เหรอ
19
โอ้โห
9%
ไปแล้วเหรอดูทรงแล้ว
โอเคแต่กูยืนรอเลยเชิญมึงเข้ามา
ไอ้ ตัดเจอฟอน
โอเคผม
อ้าวหินแตก
กลับมา
ยัง
เขาได้แล้ว
2%
เอ้า
2%ไม่ทัน
เฮ้ยเอ้ยแล้วกูจะเข้ามาทำไมเนี่ย
เลี้ยวได้เหรอ
แตกแล้วออกออกออก
26 วิ26 วิ
มันจบแล้วนี่จบแล้วปะเพราะว่ามันยึดแล้วแตกแล้วอ่ะ
จบแล้วโอฟา
20 วิ
อุ้ย
เอ้ยยึดแล้วแตกแล้วจบแล้ววะ
โอ้โหฟ้าแม่งยึดสามเมืองเลยเหรอ
สองบ้านในกิวหลักยึดสองเลย
1 2 3 8 วิ
6 5 4 3 2 1
ก็คนเป็น
เฮ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
เข้ามา
บวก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 
โอ้โหแป๊บเดียว500คิว
อย่างไวเลย
ทะลุไปตรงฝั่งนู้นอ่ะเอาดิ
กูรอแล้วขี้เกียจกดเข้าออกแล้ว
เอาดิซอยตรงนี้แหละหน้าด้านพอ
กูไปเล่นตัวเล็กรอแล้วไอ้เหี้ย
หน้าด้าน
เหี้ยคนอย่างเยอะ
โดนแช่ว
ใหญ่พวกยูใหญ่มึงไปตีกันเองเลยไอ้เหี้ย
บับลักบับลักเผื่อจะเข้าได้
ลุกมาโดนแข็ง
เข้าไปก็เจอแต่กิวใหญ่
ไม่ได้
เฮ้ยแข็งนานไป
ต้องออกเข้าใหม่ว่ะต้องเล่นแบบแซงคิวอ่ะ
เฮ้ยผมขอตายเถอะไม่ต้องชุบผมก็ได้แม่งบั๊กแช่แข็งอ่ะ
เหี้ยคนโดนอะไรเนี่ยแม่งเลือดเต็มหลอดเหลือหน่อยเดียวตาย
มึงอะไรมึงก็โดนดีบัตรใช้ดีบัตร2 ล้านยิงไงที่ยังไม่เห็นยากเลยนะ
เฮียตัวละครผมบั๊กโดนแช่ตลอดเวลา
โอ้โอ้บีบีมาลุ่ม
กูว่าบีเอาแน่
บีเอาแน่เลยเพราะโอฟามันเอาสองบ้านแล้วเนี่ย
สามบ้านแล้วโอฟา
มึงจะเอาไปอะไรไปสู้มึงมันกระท่อมไปสัตว์ของเขาบ้านเดี่ยวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโอฟาสามหลังเหรอโอฟาไว้
หลังพี่
สองหลังโอฟาไว้หนึ่งหลังสอง
เรียบร้อยเด้งออกมาแล้ว
ไม่นับเหรอพี่
เกมดีครับผม
แล้วถือว่าไปกิวเด็กมันก็ให้บอสให้อะไรอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาได้แล้วอยู่เอ
เข้าไม่ได้
เกมดีพี่เมื่อกี้ก็ผมโดนบั๊กแช่แข็งรัวๆไม่ต้องรีเกมเข้ากล้วยทอดเถอะ
เกมยูเบลิกูด
โดนอะไรเนี่ย
ยอดเกมดี
ไอสัตว์เป็นเกมแรกที่ Guild War เหนื่อยใจสุดๆเลย
พี่เล็กออกมาไหมพี่เล็กออกมา
ออกมาแล้วมึงเอาวิ่งมาดิ
ไม่วิ่งเอาวิ่งเหรอ
โวยมีแอดค่าอยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ย
มันแก้ประมาณ4 รอบรอบที่4แล้วนะ
โอ้ยพี่ร้านเดี๋ยวพักให้
แก้ไม่ได้หรอกบ้านมันน้อยเกิน
ตอนเล่นที่เกาหลีมันเป็นนี้ป่ะ
ไต้หวันไม่ครับ
ไต้หวันเปิดหมดเลยครับ
แต่ว่าเยอะกว่านี้เยอะอ่ะ
บ้านมันน้อยเกิน กลัวของ ล้นนู่นนี่นั่นกลัวเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ร้านพี่อยู่จุดเดิมแหละพี่เอาจะเข้าไปเหรอ
มันจะกลัวของล้นได้ไง
ก็มาดิก็มาดิซอย
แร่ไม่ออกแล้ว
ตายโดนสตันอีกแล้ว
ของทำในนั้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยเข้าได้แล้วอ่ะ
เอาค่าไหนตัวดีดิแม่ง
ไปละอยู่หลังกระท่อมเหมือนเดิมดีกว่าไปละตัวแล้ว
ผมหลังจากที่จะรอดตัว
สวยพี่บิ๊กสวยพี่บิ๊กไม่ใช่พี่บิ๊กดิใครวะ
ฮาร์ดชมฮาร์ดชมฮาร์ด
นัดซอยไปนัด
เอ้าไม่ใช่ผมเหรอโอ้ไม่ใช่ผมไอ้เหี้ยกูโดนแช่อีกแล้ว
ใช่บอกว่าใครกันแน่วะไอ้นัดเปล่าวะ
ตัวไหนตัวหล่อๆคือปวดฉี่นะพี่
กูเห็นแต่นัดเลย
อ้าว
นี่เป็นคนนอกสายตาไง
เข้าบ้าน
เหี้ยไปซื้อบุหรี่เซเว่นรอดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเข้าตัวแล้วเข้าตัวแล้ว
เอ
ไม่ใช่ตอนนี้อยู่หน้าว้ามัน
อยู่กระท่อมอยู่กระท่อม
เจอยู่กับเจเดี๋ยวปลอดภัย
พี่เด้าคนอยู่กระท่อมกันพี่
เข้ามาตรงกระท่อมอ่ะ
มันจะได้อยู่กระท่อมเนี่ยจนกว่าเกมจะปิด
มาตั้งโซนที่กระท่อมไปก่อนตั้งโซนไปก่อนรอคน
เป็นเกมที่แบบสบายมากเลยเปิดออโต้
พี่5 นาทีค่อยเดินไหมตอนนี้เหลือ
ตัวแล้วมาตัว16 17ตัวแล้วซอยไม่หยุด 28
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อีก4ตัวเอง
19ตัวแล้วซอยยิกยิกเลย20แล้วเป็น
อาร์ตมีซอยตรงไหนวะซอยตรงไหนวะ
ยืนกับเจเลยสิงเจเลย23ตัว
เฮ้ยเหี้ยแอดมันบุกเข้ามาฆ่าในนี้
25เดี๋ยวผมมองให้ผมกดมองแล้วเห็นปะเห็นแอดปะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใบมาแล้วใบมาแล้ว
ผมขุดให้หมด26ตัวแล้วโอ้27 28ว่ะ
ธนูแม่งสบายเหี้ยมึงวิศา
ไหนละกูขยับละแม่งไอ้ฮาร์ดแย่งคิวเลย
เอ้ยใจเย็นพี่29แล้ว
ออนไลน์ปุ๊บอันเข้าได้เลย
ไหนคนดู
โดนฟอสว่ะ
พร้อมแล้วบอกเออจะวิ่งข้างใน
ออนเมวิสยู
32เยี่ยมเปิดเลยโอ้ยมันสตันมันสตันโอ้โหใจมันได้ว่ะอย่าดึงกูออกจากตรงนี้โดนแชะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยหางโคตรโกง
เอาเหรอเอ้าโดนอะไรวะทีเดียวตาย
หางโคตรโกง
โอ้ยโอ้ย
อ๋อมันมีพระมาอยู่มันมายืนดูอยู่ข้างหลังโอ้ยคุณนับคิวใหม่เลย
แอด
ทำไมตายแล้วนับคิว
ขุดดิขุดดิ
ไม่รู้เหมือนกันมันขึ้นนับคิวใหม่ไหนไหนเดี๋ยวผมขุดให้พี่ขุดแล้ว
คิว8ไม่8แย่
คิวไม่ได้แล้วคิวไม่ได้แล้วมันรู้ไกด์มันรู้ลายผมแล้ว
ดูใจลายอ่ะ
จะนับคิวใหม่เลยเซ็งเลย
หินเริ่มนิ่งแล้วอ่ะไม่มีคนตีอ่ะ8 นาที
น่าจะมันเป็นหินโอฟเดลมาตีโอน่าจะไปอยู่ด้านใน
นี่โอมันเทมาหมดแล้วไงเทมากันแล้วไงเพราะบ้านอื่นไม่ต้องกันแล้วอย่ามันไม่ควรเอานี้มามันน่าจะกันจนแบบนี้จนจบกิจกรรมมันจะได้แบ่งคนมาตรงนี้
ไม่เหรอครับมันลงไม่ได้แต่ก็ต้องลงมาเล่นน่ะ
โอ้ยกูรู้แล้วกูโดนหลังยิงฟรีแม่งไอ้
ว่าแล้ว
ไอ้หลังต้นไม้อะ VIP น่ะโซฟาน่ะมาแล้วน่ะหลังแตกเฮ้ยพ่อค้ามันมาบ้านเหรอฆ่ามัน
นี่มึงสนุกอยู่คนเดียวปะเนี่ย
จริงพี่ฮาร์ดเหมือนสนุกอยู่คนเดียวอ่ะในขณะที่ทุกคนแบบ
เล่นคนละเกม
ยุบตายยุบตาย
ฮันไม่เก็บเลยวะเนี่ย สนุกอยู่คนเดียวเลย
พี่ฮาร์ดคนละเซิร์ฟกันใช่ไหมคะ
ก็มาเลยก็มาเลยก็มาเลย
คือไม่ติ๋ม
เออ
คือไม่ติ๋มไม่ติ๋มอยู่ด้วย
ขอโทษขอโทษ
พี่ฮาร์ดสนุกดีใจนะที่พี่สนุก
โดนอะไรเข้าไปเนี่ย
ปลดปล่อยปลดปล่อย
คุณวินอยู่ไหนวะทำไมเลือดติ่งอยู่
ผมตีบิ๊กฟูอยู่ผมตีอยู่เป็นร้อยตัวนะร้อย
คุณดูนี่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
มา เฮ้ยเริ่มยิงวืดแล้วเริ่มยิงวืดแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันออกอากาศ
มันเข้าหลังเราหมดเลยอ่ะ
คือแบบแม่งไร้สาระ
บีอีขยับมาได้พี่
ที่คอยยืนตันเอาไว้ให้อยู่นะ
เฮ้ย
ขุดไว้ด้วยขุด
ไปอยู่ตรงนั้นด้วยเจ๊ เดินไม่ถึง
ถ้ามึงไม่ขุดมึงตายกันนะ
เดี๋ยวผมขุดให้พี่ผมขุดได้อยู่
อ้วนขุดตลอดอยู่แล้วพี่
เวลาเดินก็ต้องค่อยๆขยับทีละจึ๊กจึ๊กแล้วก็ปล่อย
ผมยิงเนี่ยผมยิงไง ชื่ออะไรวะ
แต่ตอนนี้กูบอกเลยว่ามานาไม่พอไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ไม่ได้เอามานามาด้วยเหรอ
มา เอามาไงก็ skill ตลอด กูเดาไม่ทัน
คิวแล้วคิวแล้วเริ่มคิวแล้วเริ่มแล้วไอ้นี่มันอัดหน้าเราสวย
คิวยังรับอยู่300คิวเลยเนี่ย
ซอย
ยังเข้าเกมยังเข้าไม่ได้เนี่ย
เข้าอะไรพี่
300คิวเลยนะ
อ่ะพี่หลุดเกมไปแล้วติด300คิวเหรอ
พี่อย่ายืนรอ ถ้ายืนรอยังไงก็ไม่ได้เข้า
เออพี่ก็บอกแล้วไงว่าต้องเข้าเข้าออกออก
เข้าออกพอเห็นคิวกดยกเลิกคิวแล้วเดินเข้าใหม่
8คิวแล้ว
ไม่งั้นวันนี้ไม่ได้เข้า
9แล้ว10แล้ว10คิวแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มดูคิวแล้ว
จะเริ่มเดินตอนนาทีเท่าไหร่พี่เหลืออีก5 นาที
มึงเดินเข้าไปไหวเหรอ
ตอนนี้เดินไม่ไหวหรอก
เมื่อกี้ขนาดใน888ตัวเดียวยืนมันลงตีกันอยู่เลย
เออพาคุณบิณฑบาตเป็นคนหนึ่งแล้วพระเจ
ถ้าไม่เดินกันเนี่ยเดี๋ยวให้เรากินได้หมดเลย
เฮ้ยดราก้อนไฟประกาศแล้ว
สู้ไว้ สู้ไว้ดาวไฟ
ตีแรงมากเลย
ไม่ตีแล้วเยี่ยกูไปตีบอสเนี่ย
ไอ้ยิงรอ
ไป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 
ตีดราก้อนไฟไหนไง เห็นแล้วเหนื่อย
งานเราไปไหนหมดแล้วอ่ะ
30 ตัวแล้ว30 ตัวรวด
รอคิวคิวแต่ว่ารอคิวจนบ้านแตกไอ้เหี้ย
ไอ้ที่คิวเด้ง
บ้านแตก
เนี่ยพี่ยืนกันเอาไว้ให้อยู่มึงก็ยิงกันไปแล้วกันว่ามึงเก็บคิวกันครบหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เลยแล้วพี่
ครบหมดแล้วนะ
เฮ้ยยังเหลือใครเหลืออีก3วะ
โอเคจังหวะนี้แหละซอยตรงเนี้ยเจ้าเข้าไปแล้ว
รอบที่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโดนธนูซอยยิงเลยโอ้ย
skill เอา skill ที่เป็น skill หมู่อ่ะกู skill ไป auto แม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูนรก
ไอ้ฮาร์ดมึงสนุกคนเดียวหน่อยไอ้เหี้ย
สนุกเหลือเกินอีก
แม่งบอกเออด้วยแต่
ไม่ใช่
ไม่วิ่งกันก็ไม่วิ่งก็อยู่ตรงนี้ไปก็ตามใจแล้วกันเพราะว่าอีก3 นาทีเด้งเด้อ
เนี่ยมาตายหน้าประตูกันหมดแล้วพี่
ต่อ Origin เฮีย Origin นี่กูต้องโดนอีกเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าขยับจะขยับกันได้ไหมเนี่ย
ได้แต่น่าจะตายอะกูดูแล้ว
ตายน่าจะตาย
เพราะบีมันก็เดินนำเข้าไป
ประตูไหมไปนั่นออกชิดขวาไหมไป
ไป
เอาไงเดินไหมเดินนะ
เดิน
ขยับแล้วนะค่อยๆขยับมาตรงบ้านเนี้ยก่อนเลย
กำลังไปพี่กำลังไป
เฮ้ยกูเดินไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เนิร์ดติดเนิร์ดอยู่
กลับไปอยู่บ้านเดิมกันเหรอ
ขยับมา
มาซีดิ
ขยับมาค่อยๆขยับมากูไม่อยู่นะตรงนั้นน่ะ ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา
อ๋อ
นี่ก็แซนนำไปเรื่อยๆอ่ะ
มึงเอาสตันเนี่ยขึ้นมา
เล่นได้ถือว่าโอเค
กูอยู่หน้าประตูนะกูอยู่หน้าประตูนะ
กำลังไปกำลังไป
เดินขึ้นมาค่อยๆเดินขึ้นมาเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆดันออกไปให้
ต้องยืนเติมเลือดให้เต็มก่อนแล้วเราค่อยวิ่งออกไป
มาค่อยเข้ามา
เฮ้ยเดินขึ้นมาเร็วๆโหแม่งอยู่ช้ากูต้องย้อนไปชุบอีก
มึงขึ้นมาเถอะมาดิ
ข้างในแล้วเข้ามาข้างในข้างใน
พี่นิวเข้ามาข้างในเลย
เดี๋ยวกูอยู่หน้าประตูวาร์ปแล้วเนี่ยจะอยู่หน้าประตูวาร์ปแล้วเนี่ย
ที่เราอยู่ข้างในแล้วพี่
แต่พวกมึงไหวกันนะ
เกิดแล้วเกิดแล้วดราก้อนไฟเกิดแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้ารอก่อนรอก่อนแป๊บนึง
แล้ว
เข้าไปดูได้มีคนเปล่า
มี
ยังเข้าเลยป่ะเข้าเลยป่ะเข้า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 
เข้า
เข้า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 
โอ้โหเข้า
เหี้ยนิวแตกเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
เปิดชุบรัวๆอยู่เชียร์โดนใบกินยา
เข้าไปได้เปล่า เอ้ยกูไม่น่ายืนกันพวกมึงเลย
ล่าเข้าหลัง
เฮ้ยวิ่งเข้ามาดิไม่มาเหรอไอ้เหี้ยวีวีอยู่ข้างหน้าไอ้สัตว์กูถอยก่อน
วีเจียนเชี่ยโหดชิบหาย
มึงเต็มเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกจิกนกจิกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาก่อนมาทุบก่อน
ทุบแล้วรันตัวใครตัวมัน
ลีเจียน
เข้าชั้นไหนกันอ่ะพี่
ชุบแล้วชุบแล้ว
โอ้ยบักหำเอ้ยมันยิงกูนัดเดียว
มาอึกชุบแล้วมาอึก
เอ้ยไม่น่ายืนให้พวกมึงเลยอยู่เวน
เมื่อกี้หน้าวับไง VVW อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
มันเป็นผมเห็นแล้วไง
ไม่มีเจนมากันให้เนี่ย
บิ๊กกี้ไอ้เหี้ยบิ๊กมึงอยู่ไหนเนี่ย
เดินไหมเดินไหมเหลือนาทีสุดท้ายละ50 วิแล้วเนี่ยเราดูไหม
เดินเดินเดิน
เดินไปแจกมันไป
ไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ใช่อาวีไม่ใช่อาวีเดินแจก
มาเล่นหน้า safe zone เถอะอย่างน้อยก็ได้คะแนน
ไอ้ดากอนไฟดากอนไฟทำ damage ไปแล้วเว้ย
ต่อนะ
กำลังไป
โอ้ยโอ้ยแม่งโดนดึง
บอสมาตีกูไอ้น้ำมาชุบดิไอ้มีพาชุบอยู่
ไหวตายออกมา
เหี้ยเอ้ย
มึงมาเก็บคะแนนรวมกันได้มันได้คะแนน
อามเล็งพี่เล็กอย่างเดียวตอนนี้ต้องชุบตัวเอง
ใคร
ตอนนี้แหละ
ใต้ที่หินนะ
ไม่ไหวว่ะแม่ง
ไอ้นี่แม่งกันอ่ะไอ้ KSE อ่ะของโอฟาแม่งไล่สับอยู่ปาเกิดหน้า safe zone
หน้าเดโซมีตัว
มีช็อต
ตัวไล่เก็บ
มา
5 วิอ่ะออกเหอะออกเหอะ5 วิอ่ะไม่นานแล้ว2 1
ตีบอสตีบอส
ไปมันจะไฟเอ้ยไปดีกว่า
ดากอนไฟเหลือลดไป20 เปอร์ละ
กำลังไปพี่ตรงไหนพี่อันเจอพี่อันละไปละ
เกิดความงงอ่ะบ้านโอฟาเรลใช่ป่ะทำไมเลเจนด์มากันให้วะมาตีพวกเราให้ทำไมไม่เข้าไปตีหิน ไหวปะ
หรอกมันน่าจะแบบมันก็เข้าไม่ได้ไงขยับไม่ได้เหมือนกัน
ก็เลยหันมาตีพวกเราแทน
มันก็อาจจะมาตีเก็บคะแนนด้วย มันก็หลายๆอย่าง
โอ้เด้งเลย
อันนี้คือจบแล้ว
นี้หมดแล้ว
จบแล้ว
มันดีมันดี
มันคนเดียวอ่ะมึงอ่ะ
อยู่คนเดียวมึงเนี่ย
ได้ค่าเยอะอีก
มาอยู่คนเดียวอ่ะฮะ
เออ
เพิ่งเข้าตอนหลังไง
ก็เขายิงแรงนะครับผม